สวัสดีค่ะ ตอนแรกว่าจะไม่ตัดต้นนี้นะคะ พอดีวันนี้ลมแรงหิมะตก ตัดสินใจจะตัดออกนิดหน่อยนะคะ <laughs> นิดหน่อยหรือเยอะนี่แหละค่ะเนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย มันโน้มลงมาหักลงมามาโดนกระจกบ้านนะคะ เนี่ย ก็เลยจะตัดออกนิดหน่อยไม่งั้น ถ้าวันนี้ทั้งวันแล้ววันนี้และพรุ่งนี้จะลมแรงและมีหิมะนะคะ กลัวว่ามันจะหักนะคะ เสียดายก็เลย ตัดสักหน่อยก็จะดีนะคะ ใส่ถุงมือให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ใช้กรรไกรอันนี้นะคะ ตัดกิ่งแข็งๆสบายได้เลยค่ะ ดอกที่มันยังสวยอยู่ใช้งานได้อยู่ก็จะเอาไปเสียบแจกันไว้นะคะ มันมีอยู่3ดอก มันจะเสร็จไหมเนี่ย หนาวนะคะ ลมแรงนั่งอยู่ข้างในบ้านนะเมื่อกี้ มันมาโดนกระจกนะคะ มองดูโอ้ไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ย My Garden นะคะ ต้นนี้ หนาวนะคะ หนาวเย็นเลยล่ะค่ะวันนี้ หนาวเย็น งั้นหนูตัดเลยนะคะ ไม่รีรอนะคะ เสร็จก็เสร็จ ไม่เสร็จก็ นี่ค่ะ เวลาตัดประมาณนี้นะคะ กิ่งเล็กๆแบบนี้ตัดทิ้งเลยนะคะเนี่ย เหลือไว้หน่อยนึงนะคะเนี่ยสักประมาณ 4-5 เซน เพราะว่า บางทีมันอาจจะมีดอกที่แตกมาตรงนี้ได้นะคะ นะ อึ๊บ นี่ค่ะ กิ่งพวกนี้กิ่งใหม่ๆของปีนี้ทั้งนั้นนะคะ เนี่ยตัดแบบไม่ได้คิดเลยนะคะ แบบยาวเลยนะคะ เนี่ย ตัดไม่ได้คิดว่าซ้ายขวาเลยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เนี่ยยาวเลยนะคะ เนี่ย ยาวประมาณ2เมตรได้ ประมาณ2เมตรได้นะคะ เนี่ย กิ่งเนี้ย ตัดเลยนะคะ ตัดลงไปก่อนให้มัน แล้วเราไม่พอใจเราค่อยตัดอีกได้ค่ะ นี่ รอไม่ไหวกลัวมันหักไม่ใช่อะไรหรอก หักแล้วเสียดายนะคะ กว่าเราจะเลี้ยงมา ฝั่งนี้มือฝั่งนี้ไม่ได้ใส่ถุงมือ เพราะว่าเวลาหนูกดกล้องในโทรศัพท์มันกดไม่ถนัด เราใส่ถุงมือเราจะกดไม่ได้นะคะ เนี่ยกิ่งเยอะๆแบบเนี้ย หลายอันในนี้ก็จะตัดทิ้งหน่อยนะคะ นี่ เราไม่เอาไว้เยอะนะคะ นี่ไม่เอาไว้เยอะนะคะ กิ่งเล็กๆแบบนี้ก็ตัดทิ้งได้ ไม่ต้องให้มันยาวมากนะคะ เวลามันเป็นดอกเนี่ย มันจะต้องแตกขึ้นมายาวอีก เนี่ยค่ะ กิ่งนี้เนี่ยค่ะ ที่หนูว่านี่แหละเนี่ย ยาวมากเลยนะคะ ตัดแล้วนะคะ นี่ดูสิ นี่เนี่ยค่ะ ใหญ่ยาว มันโดนกระจก หน้าร้อนนี่ตัดไปรอบหนึ่งแล้วนะเนี่ย ถ้ามันค่อยๆกันแบบนี้เห็นไหมคะ มันมีหลายอันเนี่ย1 2 3อันเนี่ย ก็ตัดทิ้งได้เลยนะคะ อย่าเสียดาย เอาแต่กิ่งใหญ่ไว้ค่ะ กิ่งเล็กๆแบบนี้ก็ตัดทิ้งนะคะ เดี๋ยวไม่ได้หยิบไมค์มาเลยนะคะ รีบไม่ใช่อะไรหรอกรีบ เสียงอาจจะเบาหน่อยนะคะ ตะโกนคุยเลยนะเนี่ย นี่ค่ะ ปุ๊บ โอ้ย เกี่ยวขา มีหิมะตกแล้วก็มีแดด หิมะตกแล้วก็แดดนะคะ ตัดทิ้งไปเลยนะคะ นี่แบบนี้ก็ตัดทิ้งไปเลย เมื่อกี้แฟนเดินมาบอก หนาวขนาดนี้เธอทำอะไรอยู่เนี่ย บอก ตอนแรกว่าจะไม่ทำหรอก ระวังนะคะ อันนี้มันแตกมาใหม่นะคะเนี่ย กิ่งแตกมาใหม่ เอาไว้ยาวหน่อยก็ดี ไว้ประมาณนี้นะคะ นี่มีดอกหนึ่ง เนี่ย ดอกหนึ่ง ชอบมากนะคะ ต้นนี้ ปีนี้ถ้าเจออีกจะซื้อมาไว้อีก ปีที่แล้วก็ซื้อนะคะ ซื้อ2ต้น มาปลูกใส่กระถางไว้ ตายไป1รอด1นะคะ ชอบมากเลย ชื่อนี่ละค่ะเนี่ย เห็นไหม My Garden ชื่อกุหลาบนะคะ ดอกใหญ่สวยหอมชอบมาก ปีนี้ถ้าเจอก็จะซื้ออีกนะคะ ก็ยังชั่วหน่อย ใบนี้เด็ดออกให้หมดนะคะ ใบเนี่ย ลิใบออกให้หมดเลย หนู <laughs> เหมือนไม่กล้าทำแรงกลัวหนามกุหลาบ ลิใบออกให้หมด นี่ค่ะ ตัดได้ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้นะคะ ตัดไม่ยากนะคะ ใช้เวลาไม่นานหรอก แป๊บเดียว ตัดเสร็จแล้วค่อยเก็บขยะให้เรียบร้อย ปลูกเป็นกุหลาบต้นแรกที่หนูปลูกหนูจำได้เลยค่ะ ย้ายมาหลายทีมาก ย้ายบ่อยมาก มันก็ไม่ตายนะคะ แข็งแรง ดอกใหญ่สวยหอม ชอบ ใครเจอแนะนำเลยนะคะ ต้องซื้อเลยนะคะ ถ้าหนูเจอหนูก็จะซื้อ ไม่ใช่ว่ามันสั่งในอินเทอร์เน็ตได้นะคะ สั่งได้ แต่ไม่อยากสั่งส่วนมาก อยากไปเจอกับหูกับตาจับแล้วก็ซื้อเอง แต่ปีนี้ต้องสั่งแน่ๆแหละ <coughs> ยอดยังแดงยังอ่อนอยู่เลยนะ กิ่งเนี่ยแบบอ่อนมากเลยไหมคะมันไม่แก่เนี่ย รู้เลยเนี่ย ปีนี้จะดอกหรือเปล่าไม่รู้ กิ่งมันอ่อนเกินมันจะไม่ดอกนะคะ เสร็จแล้วค่ะประมาณนี้ ถ้ามันยังยาวเกินเราค่อยตัดใหม่ได้นะคะ นี่เก่ามากหลายปีแล้วนะคะ แต่ยังไม่ถึง10หรอก อันนี้เพิ่งแตกมาเมื่อไม่กี่เดือนนี้ ดูสีรู้เลย เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ตัดออกดีกว่า แข็งมาก อันนี้ก็ไป เนี่ย อันนี้แข็งนะคะ อยากตัดทิ้ง ตัดไม่ได้ต้องเอาเลื่อยมาเลื่อยก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเนี่ย ประมาณนี้ ขนาดเสร็จแล้วยัง หนูไม่อยากให้มันยาวมากนะคะ เขาเรียกอะไร เล็มๆที่หลังได้ค่ะ ตัดไปก่อน มันยาวมากแล้วแบบ พอค่ะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อย ประมาณนี้ค่ะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตัดแต่งกิ่งกุหลาบ อันนี้เป็นทรงพุ่มธรรมดานะคะ เสร็จแล้วค่ะ ประมาณนี้ ขยะนี้ก็เดี๋ยวมาตัดใส่ถังนะคะ ตัดใส่ถัง ตัดแต่งกิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะประมาณบ่าย 2ได้ค่ะ หิมะไม่ตกแล้วนะคะ แดดออกนิดหน่อยค่ะ นี่ค่ะ มุมเดิมที่เดิมนี่แหละค่ะ บรรยากาศนะคะ โอ้ยรีบตัดเลยค่ะ เมื่อกี้ลมแรงมากเลยกลัวกิ่งมันจะหักนะคะ นี่ค่ะ ใส่ถังขยะไว้ยังไม่ได้เก็บนะคะ ปล่อยไปก่อนเพราะว่าหนาว นี่นะคะ มุมนี้ค่ะ เพื่อนๆพี่ๆอาจจะสงสัยว่า <coughs> ตัดแล้วเอายาอะไรป้ายไหมคะ หนูไม่ได้เอาอะไรป้ายนะคะ แต่ถ้า นี่ที่บ้านใช้ตัวนี้นะคะ เอ้ยหันหัว <laughs> ท็อปซินเอ็มนะคะ เนี่ยค่ะ มีขายตามร้านขายของ ที่ญี่ปุ่นก็จะเป็นวีว่าโฮมนะคะ มีขาย หลอดนึงไม่แพงหรอกค่ะ หาซื้อมาทาได้ หนูอันนี้ใช้ที่บ้านเป็นประจำนะคะ เฉพาะกิ่งกระโดงหรือกิ่งใหญ่ๆนะคะ ถ้าจะทานะคะ ถ้าเป็นเมืองไทยก็ใช้ปูนแดงได้ค่ะ นี่ค่ะ ที่ใช้อยู่นะคะ ถ้าสงสัยว่าเอาอะไรป้ายไหมทาไหม อันนี้ไม่ได้ป้ายไม่ได้ทานะคะ ปล่อยทำธรรมชาติค่ะ มีบางครั้งที่ใช้ก็คือกิ่งกระโดงใหญ่ๆนะคะ แค่นั้นเองไม่ได้ใช้บ่อยหรือใช้ประจำแต่ว่ามีไว้ติดบ้านค่ะ <coughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นู่นเหลืออีกอันนู้นนะคะ ยาวมากเลยนะคะนู่น จะขึ้นไปชั้น2แล้วเนี่ย ลมก็น่ะเห็นไหมคะ กลัวมันหักเนี่ย กลัวมันหักมากเลยเห็นไหมคะ นี่ ถามว่ากิ่งเนี้ย <laughs> เป็นกุหลาบเลื้อย เอเดงโรสนะคะ นี่ค่ะ ปีนี้โอ้ไม่น่าเชื่อว่านางจะใหญ่จะยาวขนาดนั้นนะคะ เนาะตั้งแต่ตรงนั้นเลยนะคะ นางใหญ่นางยาวมากเลยหนูกลัวมันหักมากเลยค่ะเนี่ยวันนี้ลมแรง นะก็จะโน้มกิ่งมากับเพื่อนนี่แหละค่ะ แต่คงไม่ได้ไว้ยาวขนาดนั้นหรอกคงจะตัดทิ้งประมาณนึงนะคะ เนี่ยปีนี้ถือว่าดีงามมากนะคะ แต่กิ่งมาให้งามๆเลยค่ะ อันนี้ก็ใช่นะคะ เนี่ยกิ่งของปีนี้ ปีที่แล้วอ่ะเอ้ยไม่ใช่ค่ะ ปีนี้ดอกไม่ดกนะคะ ช่วงพฤษภา ปีนี้ดอกไม่ดก แต่คิดว่าปีหน้าจะสวยงาม เพราะว่าอันนี้คือกิ่งที่แตกมาให้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนู้นนะคะ เนี่ย อันนี้กิ่งเก่าอาจจะตัดทิ้งนะคะ อันนี้เก่า นะคะ <coughs> เก่าก็จะตัดทิ้งใหม่ก็จะเอาไว้ โอ้ยแต่ยอมรับว่ากิ่งนู้นสวยมาก นะ อีกสัก2 วันทนอีกหน่อยนะอย่าหักแล้วกัน <laughs> วันนี้กับพรุ่งนี้ลมแรง โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ เข้าๆออกๆหลายรอบแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ <coughs> ขุดดินไปก่อน เดี๋ยวจะเอาดินเก่านี่ทิ้งนะคะ เดี๋ยวจะไม่ใช่ทิ้งหรอก จะตักออกสัก3ถังใหญ่ๆ แล้วก็จะเอาดินใหม่ลง1ถุง ขี้วัว1ถุง โรยปุ๋ย แล้วก็ โรยยาฆ่าเชื้อฆ่าหนอนแมลงลงไป ทิ้งไว้สักอาทิตย์หนึ่งเผื่อจะหาต้นไม้อย่างอื่นมาปลูก กุหลาบคงไม่เหมาะเพราะว่ามันขุดลงลึกไม่ได้ มันเป็นท่อ <coughs> ตัวนี้ค่ะเนี่ย ที่เป็นท่อน้ำฝนนะคะ มันเป็นท่อยาวมาเลย มันขุดลงลึกไม่ได้ ปลูกแล้วไม่เหมาะค่ะ หัวกุหลาบมันลงดินลงลึกไม่ได้ อย่างน้อยมันต้องขุดประมาณ 40-50 เซนนะคะ ไม่เหมาะกับกุหลาบค่ะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ ดีขึ้นมาหน่อย กลัวมันหักเมื่อกี้ โอ้ยนั่งแล้วลมแรงมาก <coughs> เพียหอยทากนะคะ ขาวๆเนี่ย เป็นเล็กๆน้อยๆ ปลูกหลายปีดีดังกันชอบนางมากนะคะอ่ะแนะนำอีกหนึ่งต้นค่ะ ที่หนูบอกว่า ปีที่แล้วซื้อมา2ใช่ไหมคะ ตาย1 <laughs> รอด1หนูก็เลยปลูก ตอนแรกปลูกใส่กระถาง เอามาลงดินไว้ตรงนี้ค่ะ นี่เพิ่งลงไปเมื่อวานก่อนเองนะคะ นี่ค่ะ อันนี้แหละ ขอให้รอดแล้วกัน นี่ค่ะ มาลงไว้ตรงนี้ นี่ค่ะ อุ้ย หนาวจริงๆ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ